นี่ ใส่แจมันก็รู้ว่าหมาจิ้งจอกน่ากลัวขนาดไหนมันถึงลองนะ มันไม่ได้กินสิมันถึงชอบใส่แจ
มันไม่ได้กินนั่นแหละจอก จอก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  ไอ้จอกไอ้จอกเร็ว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 
ใส่แจมันเห็นหมาที่มันก็ตากขึ้น
มันรู้เนี่ยว่าหนูถ่าย เออ ผัดเผ็ด
ไก่ก็ไวนะรีบบินขึ้นหลังคารถเลย
หมาป่า
ไม่ได้แหละแต่เห็นไก่แล้วก็ ไปอยู่เขาอยู่ป่ามันก็กินไก่ป่านี่แหละ
ไอ้จอกมากินเร็ว
ไก่ชนที่ก็ไม่รู้จัก
จอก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 
จอก
จอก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 
มันดีเนาะ
นี่เจ้า แอนเที่ยว โนนมันเห็นเจ้านายมันโนน
ได้ยินเสียงได้กลิ่น
เออ
ดีชิบหายนะ
นั่น
เห็นตำป่าจริงจางก็ไม่เห็นนะเนาะ
ข้าวเมื่อเช้านี่
จอก จอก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 
ไก่ป่า
จอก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 
หมาบ้านมัน
ไอ้จอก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 
มาติดหมาบ้าน ตามหมาบ้านมาได้กินอะไรก็หมาบ้านก็อุ่น อะไรให้หมาบ้านก็หมาป่าก็กินอยู่เลย
จอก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 
ไอ้เจ้าของบ้านน่ะกลัว ไปแจ้งเขาประจับ
หมาจอก
หมาจอกนี่แหละ
ตัวนี้กินมาก
จอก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  จอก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 
รู้นะสัญชาตญาณเนี่ย
ใส่แจใส่ป่าก็หมาจิ้งจอก มันได้กลิ่น
ไอ้จอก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  มันได้ยินเสียงป้าเจียวแต่มันหนี
มันได้กลิ่นที่แสงนะมันตาม
จอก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 
ไก่ก็แล้ว ไก่ก็ไหวที่จะพายรีบขึ้นหลังคารถเลย
ไม่ติดไฟนะ
เออ
เสียบไฟดิ
หมาฝรั่งก็ไม่เอาหมาจิ้งจอกมันก็ส่งข้าง
เออเหมือนเนาะ หมาที่ดมกลิ่นในของตำรวจอะ
เน้นจับมันสิ กินยังไม่หมดเลยมันได้ยินเสียงแสงวิ่งเลย
กินเลย
กินผัดเผ็ด
ตัวเขาเห็นไหมหนู
มานี่มานี่มานี่กินอะไรนั่น
กินผัดเผ็ด
หมูให้กินแน่
มันจะประเช้านี่
มันได้กลิ่นไก่นี่เจ้า
ไปขึ้นรถเลย
หูยังสั่นอยู่
ไก่ก็รีบขึ้น
ยังเด็กอยู่
เนี่ย